두드리라. 그리하면 열릴 것이라.
พอเคาะแล้วประตูก็จะเปิดออก
무식하게 힘만 세.
ฮ่าพูดแต่เรื่องโง่เขลาจริงๆเลย
<laughs> 요리는 결국 체력 싸움이거든.
ฮ่าฮ่าการทำอาหารคือการทดสอบความอดทนละ
그러시겠지.
แล้วแต่จะพูดเลยพี่สาว
친구들, 이곳에 계신 분들이 놀라서 숨어버리겠네.
เอาล่ะเพื่อนเอ๋ย ตอนนี้พวกนายกำลังทำให้คนที่อยู่อาศัยอยู่ที่นี่เขาหวาดกลัวนะ พวกเขาอาจจะกำลังซ่อนตัวอยู่ก็ได้
처음으로 다 함께 인사하는 건데 예의를 차려야지.
นี่คงจะเป็นการเปิดตัวทั้งกลุ่มให้พวกเขารู้จักเป็นครั้งแรกใช่ไหม เพราะแบบนั้นเราก็ควรจะสุภาพสินะ
너무 시끄럽게 굴면 손님으로 받아주지 않을지도 몰라요.
พวกเขาอาจจะหันหลังให้เราก็ได้ถ้าพวกเราเสียงดังเกินไป
그럼 그냥 쳐들어가서 부수는 수밖에 없지.
ถ้าเป็นแบบนั้นแล้วก็เราก็จะบุกเข้าไปและทำลายพวกมันทันทีซะ
이것이 도서관이군요. 말로만 들었지 처음 와봅니다.
แหม่แหม่แหม่นี่คือห้องสมุดที่มีชื่อเสียงสินะ ฉันเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวมันมามากมาย แต่ครั้งนี้ฉันมาด้วยตัวเองล่ะ
오스왈드는 허름한 곳에서 오랫동안 서커스를 하셨죠?
แต่ก่อนคุณเคยเป็นผู้นำคณะละครสัตว์ในเต็นท์ที่ต่ำต้อยเป็นเวลานาน
그래서 언제나 감사합니다.
และฉันเองก็ต้องขอบคุณด้วยที่เปลี่ยนแปลงสิ่งนั้น
덕분에 쾌쾌한 꽃향기 나던 천막 밖으로 나올 수 있었으니까요.
ด้วยความเชื่อเหลือของคุณ ในที่สุดฉันก็สามารถก้าวออกจากเต็นท์ที่เต็มไปด้วยกลิ่นอับของดอกไม้ได้แล้วอ่ะ
아, 네가 날 뛰어서 얼마나 피곤했는지 알아? 까딱하면 우리 쪽에 피해를 입을 뻔했다고.
แกรู้ไหมว่ามันเหนื่อยแค่ไหนกับการจัดการแสดงที่น่ารังเกียจของแกเนี่ย ฮ่ารู้ไหมว่าพวกเราเกือบจะบดขยี้แกไปแล้ว
<laughs> 그때는 눈에 뵈는 게 없었습니다. 함께 공연을 하자는 줄 알았거든요.
แหมแหมแหมตอนนั้นฉันไม่ค่อยมีสติเท่าไหร่อ่ะฉันคิดว่าคุณเป็นเพียงแค่คนที่พยายามจะมาแสดงกับฉันเฉยๆอ่ะ
그래도 마지막에 와서는 같은 길을 걸을 수 있어 참으로 다행이라 생각합니다.
แต่ถึงจะเป็นแบบนั้น ผมก็คิดว่ามันบังเอิญจริงๆที่พวกเราได้มาเดินบนเส้นทางเดียวกันในตอนจบ
저도 마찬가지예요. 아르갈리아님 덕분에 진정한 구원을 받았답니다.
ฉันเองก็คิดแบบเดียวกัน ท่านอากาเรียให้ความรอดที่แท้จริงกับพวกเรา
<laughs> 아니야, 아니야, 친구들.
แหมแหมแหมไม่ต้องพูดเกินไปสิเพื่อน
나 혼자 했다면 여기까지 오지 못했을 거야.
ฉันไม่สามารถ
모두에게 고마워.
ฉันไม่สามารถทำสิ่งนี้สำเร็จได้ด้วยคนเดียวหรอกนะ ฉันควรจะขอบคุณพวกนายต่างหาก
그나저나 오늘은 아무도 맞이해주지 않네.
แต่ยังไงซะ วันนี้ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครมาทักทายเราเลยนะ
쫄아서 뒤로 숨었나 보군.
ฮึเลิกมุดหัวแล้วซ่อนตัวอยู่ในหลังเชลฟ์ได้แล้ว ออกมาซะ
너희 제정신이야? 그냥 힘으로 열고 들어오다니.
นี่พวกนายบ้ามากเลยนะ นายไม่จำเป็นต้องเปิดประตูด้วยกำลังสักหน่อยนี่
하, 이렇게 들어오는 손님은 또 처음이네.
ฉันต้องยอมรับเลยว่านี่เป็นครั้งแรก
힘으로 들어올 수 있을 만큼 도서관이 실체화했다는 뜻이 아닐까요?
บางทีนี่อาจจะเป็นข้อบ่งบอกว่าห้องสมุดได้เติบโตขึ้นมาสู่ขอบเขตของทางกายภาพ ที่สามารถตอบโต้จากภายนอกได้แล้วสินะ
그리고 노크는 꽤 여러 번 했는걸.
พวกเราเองก็เคาะประตูหลายครั้งแล้วนะ
두드린 후에 반응이 없으면 적당히 돌아가야지.
ถ้าหากว่าพวกนายใช้กำปั้นอันสกปรกนั่นเคาะประตูแล้วไม่มีใครตอบกลับแล้วล่ะก็ สิ่งที่พวกนายควรทำก็คือเดินออกไปซะแล้วก็ไม่บุกเข้ามา
너무 열 올리지 마. 우리도 조금 마음이 급했거든.
นะอย่าทำหน้าแบบนั้นสิ ถ้าให้พูดตามจริงพวกเราเองก็ค่อนข้างรีบนะ
플루토, 부탁할게.
พลูโตทำงานของนายซะ
예, 제가 금방 복구해드리겠습니다.
ได้แน่นอนครับ แต่ผมดูท่าว่าทางเข้าเองก็คงจะได้รับการซ่อมแซมในอีกไม่ช้าแล้ว
특이점?
นั่นมัน Singularity เหรอ
특이점이라니요. 터무니없는 소리를.
Singularity ไอ้ของไร้สาระพรรค์นั้นเหรอครับ
이건 마법입니다.
มันคือเวทมนต์ยังไงล่ะ
저희는 경계에 서서 답을 구하는 구도자이자 예술가입니다.
พวกเราคือผู้แสวงหาความจริงและศิลปินที่อยู่บนพรมแดนขณะที่พวกเรากำลังค้นหาคำตอบ
너희는 뒤틀림에 먹히지 않았어. 어떻게 가능한 거지?
นายไม่ได้ถูกครอบงำโดย distortion หรอ มันเป็นไปได้ยังไงกัน
먹느냐 먹히느냐 그 기로에서 아슬아슬하게 외줄타기를 하고 있는 거지.
จะกินหรือถูกกิน ตอนนี้พวกเรากำลังอยู่บนเส้นทางที่เต็มไปด้วยสองทางแยกนั่น
창백한 사서는 완전한 인간이 된 건가? 이제 창백하다고 할 수도 없겠어.
ที่พวกเขาบอกว่ามันดรักสีซีดใกล้กลายเป็นมนุษย์ไปแล้ว ดูเหมือนจะจริงนะ เพราะฉันเองก็ไม่สามารถบอกได้แล้วว่าเธอซีดอีกแล้ว
부드러운 살과 붉은 피가 흐르고 있으니까.
ตอนนี้เธอมีเลือดสีแดงไหลเวียนอยู่ใต้เนื้อนุ่มของเธอ
네 모든 핏줄을 뽑아서 먹고 싶어. 과연 어떤 맛일까? 인간이 된 기계의 핏줄은.
ฉันต้องการฉีกทุกเส้นเลือดเล็กๆในร่างกายของเธอแล้วก็กินมันซะ เส้นเลือดของเครื่องจักรที่กลายเป็นมนุษย์ รสชาติมันจะเป็นยังไงกันนะ
엘레나, 날 것으로 먹는 것보다 요리해서 먹는 게 더 맛있다고.
ใจเย็นๆนะเอเลน่า สิ่งนั้นน่ะถ้าปรุงสุกมันจะดีกว่าดิบนะ
<laughs> 군침 도는군.
แค่คิดก็ทำให้น้ำลายไหลแล้ว
너희 취향은 존중할 테니 제발 개인적인 기호는 둘이 있을 때만 말해줘.
ฉันก็เคารพสำหรับความคิดของพวกเธอนะ แต่ช่วยเก็บการสนทนาของพวกเธอไว้ก่อนจะได้ไหม
그래서 용건은? 너희를 위한 책은 없는데 초대하지도 않았고.
แล้วธุระของพวกแกคืออะไร เราจะไม่มอบหนังสือให้หรอกถ้าไม่ได้ถูกเชิญมา
저희가 찾는 답이 도서관에 있다고 들었습니다. 그것도 가장 안쪽에.
ผมได้ยินมาว่าคำตอบที่เรากำลังแสวงหาอยู่ มันอยู่ที่ห้องสมุดณแกนกลางของมัน
그 책을 낼름 먹기 위해 찾아왔지요.
และพวกเราก็ได้มาแย่งหนังสือเล่มเดียวนั่นที่ดูฉูดฉาดให้มากลายเป็นของพวกเราไง
엔젤라, 당신이 그 책을 거의 다 완성했다고 들었습니다.
แอนเจล่า พวกเรารู้ดีว่าปริมาณของห้องสมุดใกล้จะครบสมบูรณ์แล้ว
누가 순순히 내어준다고 했어?
허락받겠다는 말도 안 했지.
ฉันก็ไม่เคยพูดอะไรเกี่ยวกับการขออนุญาตแบบนั้นหรอกนะ
아, 맞아. 롤랑. 너와 이렇게 이야기하는 건 오랜만이네.
อ้อ ใช่โรแลนด์ นานแล้วนะที่พวกเราไม่ได้มาคุยกัน
대답 안 해주겠다는 거야?
ไม่อยากจะคุยกับฉันหน่อยเหรอ
너무 매정하다. 너를 위한 기쁜 소식이 있는데.
แหม ไร้หัวใจจังเลยนะ แต่ฉันเองก็มีข่าวดีสำหรับนายเหมือนกัน
네가 그토록 만나고 싶어 했던 사람과 함께 왔거든.
ฉันได้นำคนที่นายอยากจะเจอมากที่สุดกลับมาแล้วนะ
뭐?
ฮะ
너와 다시 만나게 하고 싶지 않았어. 마치 아름다운 장미꽃과 야수 같은 너희를.
บอกตามตรงฉันไม่อยากให้พวกนายมาเจอกันอีกครั้งเลย การแต่งงานของพวกนายสองคนเปรียบได้กับดอกกุหลาบและสัตว์ป่าอันดุร้าย
하지만 마지막까지 만나지 못하는 사랑 이야기는 너무 가슴 아프잖아.
ถึงแม้ว่าเรื่องราวของความรักที่จบลงด้วยการที่คู่รักทั้งสองไม่สามารถมาเจอหน้ากันอีกได้ นั่นน่ะไม่เป็นโศกนาฏกรรมเกินไปหน่อยเหรอ
그래서 특별히 함께 오기로 했지.
เพราะแบบนั้นฉันเลยตัดสินใจที่จะพาเธอกลับคืนมา
무슨 헛소리를.
แกกำลังพูดบ้าอะไรอยู่
오랜만이군, 롤랑.
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะโรแลนด์
우리 예전에 서로 만난 적 있나?
เราเคยเจอกันก่อนนะ
어찌 모르겠나. 그토록 지겹게 들었는데.
แล้วฉันจะลืมได้ยังไงเล่า ก็เพราะว่าเธอน่ะ พูดไม่หยุดเกี่ยวกับเรื่องของนายเลยนะ
안젤리크로부터 말이야.
ใช่แล้วละแองเจลิก้านะมีเรื่องอยากจะพูดมากมายเลย
이런, 너무 과했나?
โอ้ที่รัก มันมากเกินไปเหรอ
꿈에 그리던 재회라 말이 나오지 않아?
เป็นอะไรไปล่ะ พูดไม่ออกเลยเหรอที่ความฝันของนายกลายเป็นจริงน่ะ
이게 무슨 개 같은 짓이지?
นี่มันบ้าเลยวะเนี่ย แกพยายามจะทำอะไร
보는 그대로지. 아니면 예전보다 더 아름다워진 모습에 감탄을 금치 못하겠나?
มันไม่มีกลอุบายอะไรที่นี่หรอกนะหรือว่านายกำลังหลงไหลในความงดงามของเธอ จนหยุดชื่นชมไม่ได้เลย
아르갈리아!
อากาเลีย
무서워라. 왜 그래? 네가 사랑하는 안젤리카를 드디어 만났잖아.
น่ากลัวจังเลยนะ เป็นอะไรไปล่ะ ในที่สุดนายก็ได้พบกับแองเจลิก้าที่รักอีกครั้งแล้วไม่ใช่หรือไง
설마 이번에도 첫눈에 반했어? 또 나에게서 안젤리카를 뺏어가려고?
อย่าบอกนะว่านายตกหลุมรักตั้งแต่แรกพบเป็นครั้งที่สองอีกแล้วนะ นี่นายต้องการจะขโมยแองเจลิก้าไปจากฉันอีกครั้งอย่างนั้นเหรอ
아니, 이번에는 그렇게 되지 않아.
ไม่ไม่ไม่ ครั้งนี้ฉันจะไม่ปล่อยให้มันเกิดขึ้น
안젤리카는 너에게 과분한 상대야. 너 따위로 인해 인생이 망가지면 안 됐다고.
แกไม่คู่ควรกับแองเจลิก้า เธอสมควรจะได้มีชีวิตที่ดีกว่านี้ แทนที่จะต้องมาถูกทำลายโดยแก
넌 저 모습을 보고서도 아무 생각이 들지 않아?
นี่แกไม่รู้สึกอะไรเหรอที่ต้องมามองดูความยุ่งเหยิงที่แกสร้างขึ้นกับเธอน่ะ
더 완벽해진 모습에 많이 놀랐구나.
นายคงจะตื่นตาตื่นใจกับรูปร่างที่สมบูรณ์แบบของเธอมากเลยสินะ
곱게 죽을 생각하지 마. 산채로 뼈까지 다 씹어먹어줄 테니까.
แกจะไม่ตายดีแน่ฉันจะบดขยี้แกทั้งเป็น แล้วก็กระทืบให้กระดูกแกกลายเป็นฝุ่น
아직도 눈이 먼 채로 과거에 사로잡혔네. 어리석은 롤랑.
นายยังคงยึดติดกับอดีตจนมองไม่เห็นปัจจุบันนะ ไอ้โง่โรแลนด์
나처럼 앞을 보고 걸으라고. 재현이 얼마나 고생했는지 알아?
ทำไมไม่ลองมองอนาคตแบบที่ฉันทำดูบ้างล่ะ รู้ไหมว่าแจฮอนทำงานหนักแค่ไหนเพื่อสิ่งนี้เนี่ย
피아노에 뒤섞인 시체를 분류하는 건 나도 꽤 벅차더군.
การคัดแยกศพที่รวมกลุ่มกันภายใน The Pianist มันเป็นงานที่ยากลำบากแม้กระทั่งสำหรับฉันเลยนะ
나도 고생했지. 더위에 부풀어오른 시체 덩어리에서 안젤리카의 피만 솎아내는 건 힘들었으니까.
ฉันเองก็ต้องมาเจอเรื่องแย่ๆอยู่ข้างๆเขานะ ฉันต้องดึงเลือดของแองเจลิก้าออกจากกองศพที่บวมจากความร้อน
피아노?
นักเปียโนเหรอ
뭐?
อะไร <laughs>
아, 이런. 아직 때가 아니었나?
โอ้โห นี่ยังเร็วเกินไปที่จะเปิดเผยเรื่องนี้เหรอ
미안해서 어쩌지, 롤랑?
โทษทีนะโรแลนด์
혹시 내가 너의 계획을 망친 건 아니겠지?
ฉันคงจะไม่ได้ทำลายแผนเล็กๆของนายโดยบังเอิญใช่ไหม
피아니스트를 말하는 거야?
มันเกี่ยวกับ The Pianist เหรอ
<laughs> 나도 아는 걸 모르시나? <laughs> 핫똑똑이시라!
ฮ่าฮ่าฮ่าแม้แต่ฉันเองก็ยังรู้ความจริงเรื่องนั้นเลย เธอนี่ฉลาดเสียเปล่าจริงๆเลย
생각보다 쇼가 더 새콤해지네요.
แหม โชว์ครั้งนี้มันเผ็ดร้อนกว่าทุกทีเลยนะ
아, 나도 웬만하면 참으려고 했는데.
<laughs> นี่ฉันพยายามจะกลั้นเอาไว้จริงๆแล้วนะ
웃겨서 또 눈물이 나네.
แต่มันขำเกินไปจนกลั้นเอาไว้ไม่อยู่เลย
순진하고 얼빠진 기계 새끼.
เธอช่างไร้เดียงสาจริงๆยายขยะปัญญาอ่อน
엔젤라, 네가 저 속 시커먼 놈의 반쪽을 죽인 거라고?네 가
แองเจล่า
내 동생을 죽인 거야.
แองเจล่า เธอคือคนที่ฆ่าคนรักของไอ้ขยะสีดำนั่น เห็นไหมล่ะ เธอนั่นแหละที่ฆ่าน้องสาวของฉัน
이건 저도 웃음을 금치 못하겠군요.
ช่างเป็นฉากที่ดีจริงๆ ถึงผมจะอดไม่ได้ที่จะหัวเราะเยาะกับเรื่องนี้ก็เถอะ
백야 흑주 덕분에 뒤틀림이, 그리고 뒤틀림 덕분에 피아니스트가.
White Night และ Dark Day ทำให้เกิดปรากฏการณ์ Distortion ซึ่งมันก็ให้กำเนิด The Pianist
그리고 백야 흑주는 엔젤라 네 덕분에 일어난 일이지.
และเธอแองเจล่าก็มีหน้าที่รับผิดชอบใน White Night และ Dark Day ด้วย
명백한 인과네요.
มันยังไม่ชัดเจนอีกอย่างนั้นเหรอ
가여운 엔젤라님, 어떻게 아직도 눈이 멀어 있나요?
ช่างน่าเศร้านะคุณแองเจล่า ทำไมคุณถึงยังไม่มองเห็นความจริงอีกล่ะ
그쯤 하면 됐잖아.
หุบปากซะ
이번에는 예상보다 잠잠하군. 길길이 날뛰지 않고 말이야.
นายใจเย็นกว่าที่ฉันคาดเอาไว้ในครั้งนี้นะ ฉันอุตส่าห์คิดว่านายจะพุ่งเข้ามาด้วยความโกรธซะแล้ว
저 눈 돌아간 놈 덕분에 조금이라도 수상한 실험을 하던 조직이나 사무소들이 털렸지.
ไอ้คนโรคจิตบ้าๆบอๆที่ไล่ทำลายองค์กรและสำนักงานต่างๆมากมายที่กำลังทำการทดลองที่ดูน่าสงสัยอยู่
그리고 그 눈먼 분노에 저희까지 피해를 입었죠.
และการอาละวาดอย่างหน้ามืดตามัวของเขาก็ส่งผลกระทบต่อเราเช่นกัน
롤랑, 넌 우리를 기억 못하겠지만 말이야.
โรแลนด์ ฉันไม่ได้คาดหวังให้นายจำเราได้
난 그저 불행한 사고로 죽은 내 아들을 되살리고 싶었을 뿐이야.
แต่ทั้งหมดที่ฉันต้องการก็คือได้ลูกชายของฉันกลับคืนมาที่เสียชีวิตในเหตุการณ์ที่โชคร้าย
당연히 네 아내의 죽음과 아무 관련이 없었지.
มันไม่มีทางที่ฉันจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของภรรยาของนายอยู่แล้ว
그 모든 설명을 했는데도 넌 가차없이 작업실에 있는 내 아들을 죽였어.
ฉันก็อุตส่าห์อธิบายให้นายฟังหมดแล้ว แต่นายก็ยังฆ่าลูกชายของฉันอย่างเลือดเย็นในห้องทำงานนั่น
<laughs> 참으로 비정하더군.
แกเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไร้ความปราณีจริงๆ
그래. 그 지독한 냄새가 나던 작업실.
เออ สถานที่นั่นเป็นสถานที่ที่โคตรจะเหม็นเลย
이거 의외인데 설마 기억하고 있을 줄이야.
โอ้ ไม่คาดคิดจริงๆ นายจำได้ด้วยเหรอเนี่ย
저 인형을 보면 안 떠오를 수가 없지. 기술은 정교해졌어도 그 역겨운 방식은 똑같군.
พอมองไปที่หุ่นเชิดนั่น ฉันโกรธไม่ได้ที่จะนึกถึงมัน ฉันคิดว่านายคงจะมีฝีมือมากขึ้นตั้งแต่ตอนนั้นสินะ ถึงแม้ว่าวิธีการที่น่าขยะแขยงของนายจะไม่เปลี่ยนไปเลยก็เถอะ
내 아들은 분명 어떠한 특이점으로도 살릴 수 없을 만큼 늦었고 끔찍한 상태였어.
ไม่มี Singularity อันไหนเลยที่สามารถช่วยลูกชายของฉันได้ เขาอยู่ในสภาพที่เละมาก
내 눈길이 닿지 않는 곳에서 놀다가 불행하게도 뒷골목 재개발 공사 현장의 롤러에 휘말렸던 거야.
เขากำลังเล่นอยู่ในจุดที่ฉันมองไม่เห็น และเขาเองก็บังเอิญไปขวางทางรถบนถนน ซึ่งกำลังเปิดทางให้พื้นที่ในไซต์ที่พัฒนาขึ้นใหม่ของแบ็กสตรีท
그때 회사에 있던 내 잘못이지. 하지만 되돌리고 싶었어. 내게 있는 모든 걸 쏟아부어서라도.
ฉันไม่ควรจะไปทำงานในวันนั้นเลย ฉันยังคงอยากที่จะย้อนกลับไป ถึงแม้ว่าทุกอย่างจะเสียไปแล้ว
심지어 내 아들은 거의 다 살아났지.
และยิ่งไปกว่านั้น การฟื้นคืนชีพลูกชายของฉันก็ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วด้วย
그런데 그 감격스러운 순간에 마지막에 쳐들어와서 초를 치다니.
แต่แล้วแกก็เข้ามาแทรกแซงช่วงเวลาก่อนที่เราจะได้พบกันอีกครั้ง และก็ทำลายมัน
그딴 걸 아들이라 부른 거냐?
แกยังคงคิดว่าสิ่งนั้นเป็นลูกชายของแกอยู่อย่างนั้นเหรอ
온몸이 누구의 것인지도 모를 살점으로 꿰매어져 있었는데도.
นั่นก็เป็นแค่สิ่งที่น่ารังเกียจที่ถูกสร้างขึ้นด้วยเนื้อของคนแปลกหน้าที่มาเย็บติดรวมกันเท่านั้นแหละ
너 따위가 내 방식을 정의할 자격은 없다. 이곳에 있는 모두의 방식도 말이야.
แกไม่มีสิทธิ์ที่จะมาตัดสินวิธีการของฉัน หรือวิธีการของคนอื่นสำหรับเรื่องนี้
난 너에게 어떠한 피해도 주지 않았어.
ฉันไม่เคยทำอะไรนายเลยแท้ๆ
그저 밤에 길을 잃어 이미 숨을 거둔 아이들을 사용했을 뿐이라고.
และที่เลวร้ายที่สุดที่ฉันเคยทำก็คือ ใช้ศพเด็กที่หลงทางและเสียชีวิตในตอนกลางคืน
그래도 언젠가 그 아이들의 부모에게, 그래, 그들에게만은 심판받아도 괜찮다고 생각했지.
แต่ถึงจะเป็นแบบนั้น ถ้าพ่อแม่ของเด็กพวกนั้นต้องการที่จะมาด่าฉัน ฉันก็พร้อมที่จะยอมรับคำด่าของพวกเขา
롤랑 네가 아니라
แต่มันไม่ใช่แกโรแลนด์
너에게는 다시 삶을 얻은 내 아들을 죽일 권리도 내 행동을 심판할 자격도 없다고.
แกไม่มีสิทธิ์ที่จะมาฆ่าลูกชายของฉันทั้งที่เพิ่งจะได้รับชีวิตใหม่ หรือตัดสินการกระทำของฉัน
그날 난 내 모든 걸 앗아가는 불길을 보며 다짐했어.
ในวันนั้นฉันจ้องมองไปที่ไฟที่กำลังกลืนกินทุกอย่างของฉัน และฉันก็สาบานกับตัวเอง
반드시 너에게 같은 고통을 안겨주겠다고.
ฉันจะยอมทำทุกอย่าง
그리고 이 빌어먹을 세상에도 말이야.
ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อให้แกได้ทุกข์ทรมานแบบเดียวกับฉัน และทำให้โลกอันน่าสมเพชนี่ต้องทุกข์ทรมาน
애꿎은 자들에게 화풀이나 하는 미친놈이 내 아들을 죽일 명분은 없었어.
ไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลสำหรับคนบ้าที่ฆ่าคนที่ไม่มีความผิดอย่างลูกชายของฉันหรอกนะ
그러다 기회를 얻었지. 이 힘에 눈을 뜰 수 있었거든.
<laughs> <laughs> และจากนั้นฉันก็เจอโอกาสอีกครั้ง ฉันสามารถปลุกพลังนี้ให้ตื่นขึ้นมาได้
하지만 혼란스러웠던 나는 한참을 방황했어. 머릿속에 이런저런 생각이 들더군.
แต่ฉันเองก็สับสนและหลงทางไปชั่วขณะหนึ่ง ในหัวของฉันเปี่ยมไปด้วยความคิดทุกรูปแบบ
그런 내 손을 지휘자 나리가 잡아줘서 이 순간까지 도달할 수 있었고,
และตอนนั้นเองที่ออเคสตราได้เอื้อมมือมาหาฉัน และพาฉันไปที่ที่ช่วงเวลาแห่งนี้
그건 그거고 이건 이거지.
นั่นก็นั่น นี่ก็นี่
네가 어떤 사정을 안고 있다 해도
ไม่ว่านายจะผ่านอะไรมาบ้าง
내 아내만큼은 건드리면 안 됐어.
แต่นายก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมายุ่งกับเมียของฉัน
너희가 어떤 애절한 사연을 가진 새끼든 이제 상관없다고.
มันไม่สำคัญหรอกนะว่านายมีอดีตที่น่าเจ็บปวดแค่ไหนอีกต่อไป
그게 나 때문이었다 해도 상관없어.
ฉันไม่สนหรอกว่าฉันจะเป็นต้นเหตุของความทุกข์ทรมานของแกหรือเปล่า
넌!
แต่แก
롤랑, 진정해.
โรแลนด์ใจเย็น
너답지 않게 왜 그래?
มันเกิดอะไรขึ้น นี่มันไม่ใช่นายเลยนะ
나답지 않다고.
ไม่ใช่ฉันอย่างนั้นเหรอ
사람 잘못 봤어.
เธอคงจะเข้าใจฉันผิดแล้วนะ
아, 상황이 너무 재밌게 흘러가네.
ฮ่าเป็นการแสดงที่น่าตลกจริงๆ
그래도 오해하지 말아줘, 엔젤라.
อย่าเข้าใจฉันผิดสิแอนเจล่า
난 저 검은 놈처럼 너에게 복수를 하고 싶어 이 자리까지 온 게 아니야.
ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อล้างแค้นเหมือนกับผู้ชายคนนั้นหรอกนะ
아니, 오히려 감사하고 있다고.
แต่มันตรงกันข้ามเลยต่างหาก ฉันมาที่นี่เพื่อขอบคุณนะ เข้าใจไหม
네 덕분에 우리가 힘을 얻어 이곳까지 온 거 아니겠나?
เธอเป็นคนให้พลังกับพวกเรานะพี่สาว
감사합니다. 우리가 구원받을 수 있는 길을 열어주셔서.
ต้องขอบคุณคุณมากที่ช่วยเปิดทางให้พวกเราไปสู่ความจริงได้
이곳에서 우리는 도서관을 빛을 얻고 피아니스트를 넘어선 아름다움으로 도시를 비출 거야.
และตอนนี้เราก็จะมานำแสงของห้องสมุดและส่องสว่างเมืองด้วยความงามที่เกินกว่านักเปียโนด้วยซ้ำ
그 누구도 우리를 잊을 수 없도록.
เพื่อไม่ให้มีใครลืมพวกเราไปอีก
그러니 엔젤라, 내가 어찌 너에게 감사하지 않겠어?
นั่นแหละคือทำไมฉันถึงได้ซาบซึ้งกับการกระทำของเธอมากแอนเจล่า
나 또한 감사를 표하지. 덕분에 원하는 대로 저 녀석의 마음을 흔들 수 있었으니.
ต้องขอขอบคุณจริงๆ ผมสามารถทำให้ไอ้หมอนั่นตัวสั่นได้ถึงขนาดนั้น ผมไม่รู้เลยว่าผมต้องขอบคุณไปอีกสักกี่ครั้งกัน
이 다음 이야기가 어떨지 굉장히 궁금하지만 아쉽게도 저희는 볼 수 없겠네요.
แหมฉันเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นที่จะเห็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปด้วยดวงตาที่งอกเขลาที่พวกเรามีแล้วนะ
자, 그럼 준비해.
เอาละเตรียมตัวให้พร้อม
이 도시의 노래가 피날레를 앞두고 있으니 너희는 너희의 이야기를 지켜야지.
บทเพลงแห่งเมืองกำลังใกล้เข้ามา และเธอเองก็มีเรื่องราวที่กำลังเก็บไว้อยู่ใช่ไหมล่ะ
롤랑.
โรแลนด์
아무 말도 하지 마.
ไม่ต้องพูดอะไรอีกแล้ว
아직 아르갈리아를 막아야 한다는 같은 목적이 있으니까.
ยังไงซะตอนนี้ก็มีเป้าหมายร่วมกันอยู่ คือการหยุดอากาเรีย
그래.
โอเค เชีย